เขยยโสกินแซ่บ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ฝรั่งผัดหมูครับพี่น้องครับ นี่ครับผม หมูเราก็หั่นเรียบร้อยพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งหน่อใหญ่ๆ พี่น้อง มา เป็นตากินขนาดครับ อวบๆ มา ใส่ดอกหอมพร้อมพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ลอกเปลือกหน่อไม้ฝรั่งครับผม พี่น้องครับ ลวกหน่อไม้ฝรั่งประมาณ 1 นาทีครับ ให้เพิ่นเขียวงามเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเราก็สิใส่น้ำมันนำพี่น้อง มันจั่งสิเงางามครับผม ลวกประมาณ 1 นาทีครับ สวยมากเลย หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งงามๆ ครับพี่น้องครับ มา เตรียมพร้อมผัด ใส่น้ำมันครับผม กระทะฮ้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับผม เอาเลยจ้า มา ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมครับพี่น้อง เจียวกระเทียมหอมๆ สุกจักหน่อย เราก็จะเอาหมูลงครับ นะ กระเทียมหอมได้ที่แล้วพี่น้อง เอาหมูลงครับผม นี่ ผัดให้หมูสุกจักหน่อย เราจั่งสิเอาผักลงครับพี่น้องครับ เอาชูรสครับพี่น้อง น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียว รสดี โอเค คนให้เข้ากันครับพี่น้องบัด มา คนเข้ากันแล้วก็ใส่ผักครับพี่น้อง ใส่ดอกหอมก่อนครับผม ดอกหอมผัดสุกแล้วก็มันก็สิหวานๆ เนาะพี่น้องเนาะ หวานๆ จ่วยๆ มา ใส่หน่อไม้ฝรั่งครับพี่น้องบัดนี้ น่ากินครับ หน่อไม้ฝรั่งผัดหมู และดอกหอม แซ่บๆ ครับผม
พักไว้ก่อน ให้มันสุก
ผัดสุกแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ หน่อไม้ฝรั่งผัดหมูครับผม ตักเสิร์ฟครับพี่น้องครับ กับข้าวจ้าวฮ้อนๆ ครับพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งผัดหมู บายเมียเขยยโสกินแซ่บ พี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับผม หน่อไม้ฝรั่งผัดหมูครับผม นะ มีแตงโมครับผม มา กินกับข้าวจ้าวฮ้อนๆ ครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับผม ซิมผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูพี่น้อง นะ นี่ ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูครับผม เข้าปากครับ อื้อหือ แซ่บ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งครับผม แซ่บๆ หวานๆ แซ่บหลาย กินหยังก็แซ่บเนาะ สมชื่อช่องอีหลี
อร่อย
เอาพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับผม เอาพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งผัดหมู เมนูเปลืองข้าวครับผม นี่ หน่อไม้ฝรั่งผัดหมู ฉ่ำๆ แซ่บ เมนูเปลืองข้าวอีหลีครับพี่น้องครับ ข้าวหมดแล้ว ผัดผักยังเหลืออยู่ครับผม แซ่บๆ ครับผม แซ่บหลาย สำหรับคลิปหน่อไม้ฝรั่งผัดหมูแซ่บๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บด้วยครับเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปช่องเขยยโสกินแซ่บคือเก่าครับผม ขอให้สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า โพยภัยให้ไกลห่างพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ